ราศีสิงห์สัปดาห์นี้นะครับ การงานได้ไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับ ตีความได้ว่าอยากได้อะไรจากใคร อาจจะต้องเหนื่อยกับการเจรจาต่อรองมากสักหน่อยนะครับ โดยเฉพาะกับชายสูงวัย อาจจะเหนื่อยมากเป็นพิเศษ ต้องใจเย็นๆนะครับ เรื่องต่อมาคือเรื่องของการเงินนะครับ จากหน้าไพ่จะเห็นคนกำลังกอดเหรียญไว้แน่นเลยนะครับ ตีความได้ว่าอย่าเสี่ยงในเรื่องที่ไม่ควรเสี่ยงนะครับ มีแต่จะทำให้ขาดทุน อีกเรื่องนะครับ ขอให้ระมัดระวังในการใช้จ่าย ลดรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยลงให้มากๆนะครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของความรักนะครับ จะเห็นได้ว่าได้ไพ่อัศวินเหมือนกับการงาน แต่คนนี้ถือเหรียญนะครับ แสดงถึงอยากหาเงินมากกว่า จึงตีความหมายได้ว่าความรักค่อนข้างจืดจาง เพราะกำลังมุ่งมั่นตั้งใจกับการทำงานอย่างเต็มที่ครับ